สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืน SKS นะครับผม เป็นปืนที่มีในโหมด BR นานแล้ว แต่เพิ่งจะเข้ามาในโหมด MP เมื่อไม่นานมานี้นะครับ เดี๋ยวไปดูปืนแบบไม่แต่งกันก่อน ถึงว่าแหละระยะใกล้เนาะ 120 ครับ ปืนนี้เป็นปืน sniper ระยะใกล้คงไม่ต้องพูดถึงมันละฮะ เริ่มแกว่งๆหน่อยๆครับ ยิ่งไกลขึ้น damage ยังไม่ drop นะครับ 20 เมตร เริ่มสายครับ เริ่มสายเยอะครับ damage ยังไม่ drop นะครับ โอ้ย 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 30 เมตรยิงยากจัด แต่ damage ไม่ drop นะครับผม สุดยอด จะเป็น sniper เนาะ DMR ก็ต้องยิงไกลได้แล้วแหละ ระยะไกลถ้าไม่ใส่ scope นี่คือโคตรแย่เลยฮะ อ้าว damage drop แล้ว แต่ก็นัดเดียวตายอยู่นะ ถ้าโดนหัว ถือว่าแรงใช้ได้เลย จากที่ลองยิงกันเมื่อกี้นะครับ ปืนนี้มันจะเป็นปืนแบบระบบ semi นะ ยิงทีละนัด แต่ถ้าเรากดยิงรัวๆ มันก็ยิงเร็วอยู่นะ มาดูของแต่งกัน อย่างแรกเลยผมจะใช้ปากกระบอกเป็น Monolithic Silencer มันจะบวกระยะ damage แล้วก็เก็บเสียงนะครับ ข้อดีของมัน ลำกล้องปืนผมจะไม่ใส่นะครับ อันนี้ กล้องเล็งผมจะใช้เป็น Tactical Scope อันนี้ก็แล้วแต่คนจะใช้เลยนะครับ บางคนก็ใช้คูณ 6 ไปเลย คูณ 4 อะไรเงี้ย แต่ผมไม่ใช้ ผมชอบใช้ Tactical Scope ต่อมาจะเป็นพานท้าย ผมจะใช้ OWC Ranger Stock นะครับ ทำไมถึงไม่ใช้ RTC เพราะว่า RTC มันจะลดความเร็วเคลื่อนที่ตอนเล็งเยอะกว่าพอสมควรเลยนะครับ ต่อมาผมจะใช้เป็น Ranger Foregrip นะครับ ลดแรงดีดแนวตั้ง และก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง อันสุดท้ายผมจะใช้เป็น Rubberized Grip Tape นะครับ จะบวกการควบคุมให้ยิงไปแบบนิ่งขึ้นนะครับ มานี้ เดี๋ยวไปลอง test กัน หลังจากที่แต่งมาแล้วครับ ก็คงไม่ต้องไปวัดระยะ 50 20 30 นะครับ เอาเป็น 40 ไปเลยดีกว่า เพราะมันเป็นปืนยิงระยะไกลนะครับ ลองยิงเป้าดูก่อน ซอยเบาๆครับ จะยิงนิ่งมากเลย เดี๋ยวลองแบบกดยับๆดูก่อน ก็ ถ้าแนวตรงก็พอใช้ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้สายเยอะ เดี๋ยวลองยิงหุ่นดู damage จะลดไหม120 ไม่ลดแล้วนะครับ พอได้แหละ แต่งอย่างนี้แล้วอ่ะ มันเป็นปืน sniper ด้วยแหละ ถ้าเอาไปยิงใกล้ๆก็อาจจะสู้พวก SMG ไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าเราเล็งไวกว่าเงี้ยเราก็น่าจะสู้ได้ แต่ sniper มันจะเล็งช้าไปหน่อย ถึงใช้ perk Quick Scope เราก็ยังเล็งช้านะฮะ โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นจริงกัน
Close. Fight harder. We tied for the lead.
Tango down.
We've taken the lead.
Contact with enemy. Headshot.
Hunter killer drone on enemy UAV spotted. Sentry gun ready to deploy.
Target down. Boom. Headshot.
Sentry gun.
Enemy. Tango down. Contact with enemy. Enemy down. Target down. Enemy down. Sniper. Sniper down. Enemy down. Tango down. Get down. Sniper. Enemy down. Target down. Target down. In sight. Boom. Headshot.
Hunter killer drone on standby. Enemy taking B.
Target down.
Sentry gun deployed. Capturing Bravo.
Sniper.
Capturing
Target down.
Tango down.
Deployed. Predator missile inbound. Kill confirmed.
Tango down.
Sentry gun ready for deployment. Friendly hunter killer.
Tango down. Sniper eliminated.
Tied for the lead.
Enemy down.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Down. Contact with enemy. Target down. Enemy contact. Down. Sniper down. Headshot. Enemy down. Down. Sniper. Target down. Enemy down. Sniper eliminated. I'm down.
UAV online.
Headshot.
สรุปปืน SKS นะครับ ข้อดีของปืน SKS นี่จะเป็นปืนที่แรงกว่าปืน AR แต่ไม่แรงเท่า sniper นะครับ ปืนนี้จะเป็น sniper กระบอกแรกเลยมั้งที่ยิงรัวได้และยิงแบบไม่ติด scope ได้ แต่ของแต่งมันดันไม่มีred dot มาให้นี่สิ แล้วก็สามารถยิงหัวนัดเดียวร่วงได้นะครับ มาข้อเสียของปืนนี้จะเป็นปืนที่ค่อนข้างดีดนะครับ ยิ่งยิงเร็วยิ่งคุมยากนะครับ ในระยะไกลก็จะสู้ snipe ไม่ค่อยได้นะ ถ้าเจอคนยิงคมๆนี่แบบจบเลยอะและในโหมด BR กระสุนก็จะช้ามาก ยิงไกลๆก็คือแบบยิงไม่ได้อะกระสุนมันตกกว่าจะไปถึง ยิงยากมากๆบอกเลย เอาพูดแบบไม่ง่ายเลยปืนนี้คือไม่สุดสักทางครับ ใน BR ก็ยิงสู้ AR ไม่ได้ในระยะใกล้ ระยะไกลก็สู้ไม่ได้อีกอะ ปืนนี้ถ้าเล่นใน MP น่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่ากระสุนมันจะตกไวกว่านะ แต่มันก็จะมีบางช่วงที่ผมรู้สึกว่ากระสุนมันก็ยังจะช้ากว่าปืนอื่นอยู่ แต่ก็ได้ความแรงของมันมานะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ สวัสดีครับ